สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัว FORTUNER นะครับตัวนี้ปี หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับเป็นรุ่นท็อป สองจุดแปด นะครับ ลูกค้ามีจอคู่ตัวมาถอดเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับใส่หน้ากากตรงรุ่นพร้อม Android นะครับตัวนี้ M-Max นะครับ Snapdragon สี่ห้าศูนย์ นะครับ แปด core RAM สี่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ จอเป็น QLED นะครับ QLED นะครับใส่ซิม สี่จี นะครับ ก็ตัวของ จอรุ่นนี้ก็มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ มาดูกล้องรอบคันนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับนี่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเห็นไหมฮะเป็นมิติรถนะครับ บุกด้วย bird view นะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับอ่า เป็น สามมิติแบบด้านขวานะครับแล้วก็รอบคันก็จะเป็น bird view นะครับอ่า ด้านข้างจะเป็น bird view นะครับ ทีนี้ สามารถที่จะนะครับปรับเป็นสองมิติได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับแสดงผลเป็น Fish Eye Lens นะครับหรือจะปรับเป็นนะครับ Flat Lens นะครับ Flat Lens ก็คือเส้นตรงนะครับไม่มีการโค้งนะครับ ก็คือเหมือนถ้าเราติดกล้องกะระยะหน้าตัวเดียวเราจะได้ภาพแบบนี้แต่ถ้าเราติดกล้องรอบคันเราจะได้แบบนี้นะครับ อ่าภาพก็จะ เพิ่มความกว้างของภาพในการรับภาพนะครับ ใส่กันด้านหลังเช่นกันนะครับ นะฮะเพิ่มความกว้างในการรับภาพนะครับ อันนี้กล้องหลังปกตินะครับ อ่าอันนี้กล้องหลังแบบ Fish Eye นะครับ เป็นเกียร์นะครับ กดที่ฝากระโปรงหน้านะครับโมเดลด้านข้างฝั่งที่เป็น Bird View จะเป็นการซูมฝากระโปรงหน้านะครับเอา ฝากระโปรงหน้ารถโมเดลรถรถเรานะฮะมาซูมอ่าเป็นการเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผม ทำงานให้ดูนะครับเราเดินหน้านะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้านะฮะ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับมากกว่านะครับ โชว์ไปหลายคลิปแล้วนี่ฮะ จะสังเกตว่าเนี่ยฮะรูปนี้นะครับมันเป็น wide นะครับภาพ wide คือภาพมุมมุมกว้างมันไม่เห็นมอไซค์เลยนะฮะแต่ตัวนี้เห็นแล้วนะ ถ้าเราขยับไปอีกหน่อยนึง เราจะเห็นนะครับขาตั้งกล้องอ่าขาตั้งมอไซค์เห็นไหม เห็นไหมฮะ ถ้ามุมเนี้ยเราไม่กล้าขยับแน่นะครับเพราะว่ามันใกล้มากนะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามันเหลืออีก ประมาณหนึ่งแขนได้เลยนะครับ กดฝากระโปรงหลังเช่นกันนะครับก็จะย้ายไปกดฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับ อ่า interface ตัวนี้หายากนะครับ นี่ฮะอันนี้รูปแบบ interface อีกตัวนึงนะฮะอันนี้เปิดให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะจะมีการนะครับ fix มุมไว้ให้นะครับลูกค้ากดง่ายๆนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับสามมิติก็กดได้ จะหมุนให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมฮะ หมุนให้ดูเลยนะครับ แบบนี้เลยสามมิตินะครับอ่าก็เป็นกิมมิกนะฮะใช้จริงก็คงไม่มีใครมานั่งหมุนอย่างนี้นะครับมีการบันทึกรอบคันด้วยนะครับเราเข้าไปดูได้ที่ฟันเฟืองนะครับบันทึกการขับขี่นะครับการเล่นวิดีโอนะครับเนี่ย ก็จะมีคลิปเกิดขึ้นนะครับบันทึกตอนจอดรถด้วยนะครับตัวนี้ อ่าเนี่ยฮะ สี่ตัวเลยซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ Snapdragon นะครับเรามาดูความแรงกันนิดนึงตอนนี้เปิดผ่าน Wi-Fi นะครับจริงใส่ซิมได้ด้วยนะครับจะเร็วกว่านะครับเปิดเลยนะครับ
กันมาเป็นจัดตั้งรัฐบาลได้
ตรงอะไรนะครับใช้ได้ปกติ
เสียงยี่สิบ กว่าเสียงเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สีสันจอนะครับดำดำสนิท
มีความสำคัญมาก
สว่างนะครับให้ความสว่าง
แต่เวลาผ่านมาสามสี่ปีผมให้ความสำคัญกับเขาเลยเนี่ย
ในช่วงกลางวัน ดีครับ
หลายท่านถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคเล็กแต่ว่า
ดีมากเลยทีเดียวแล้วก็ อีกหนึ่งปัญหาที่ลูกค้าจะเจอประจำก็คือการลดแสงของ Android นะครับบางรุ่นจะลดลดได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นกลางคืนก็จะแสบตานิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะลดแสงสุดแล้วก็ตามแต่ตัวนี้ดิมได้เยอะมากนะครับ ดิมแสงได้เยอะมากนะครับ จะไม่แสบตา อ่า ดูแบ่งสองจอกันหน่อยนะครับ รูปแบบ interface ก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ นะ เซ็นทรัลพิษณุโลก รุ่นนี้จะเป็นไมค์แยกด้วยนะครับ นะฮะจะเป็นไมค์แยกด้วยนะครับ อ่านะครับก็จะ รับเสียงได้ดีกว่านะครับ อ่า
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาหลังสี่แยกบริษัทอา
รุ่นนี้พิเศษนะครับ
และเอจำกัดทางด้านขวาไปยังถนนสวรรค์วิถี
เห็นไหมฮะ มีบาร์เสียงแยกต่างหากนะครับสำหรับการนำทางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคุมมันได้ง่ายกว่าบางทีเราไม่ได้อยากปิดเสียงในแผนที่แต่บางทีเสียงมันดังไปหน่อยเราก็ สามารถที่จะ กด รีได้เลยนะครับแยกกับเสียงโทรศัพท์และเสียง media เสียงที่เป็นรูปดนตรีเสียง media นะครับ เอ พี สาม Bluetooth ยู เอส บี การดู YouTube ดูทีวีออนไลน์จะเป็นเสียงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันแยกได้อ่าเพราะหายากนะครับที่จะแบ่งแบบนี้ได้ สามารถกดเรียกได้โดยปุ่มพวงมาลัยนะครับปึ๊บเรียกกล้องขึ้นมา ลูกค้าสนใจติดตั้งจอแบบนี้ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้า รายละเอียดอยู่ใต้คลิป ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ